ครับก็วันนี้มาแนะนำ ห้า จุดกางเต็นท์เงียบสงบเป็นส่วนตัวคนน้อย และก็ใกล้กรุงเทพนะฮะ โอเคเรามาเริ่มที่แรกกันเลยนะครับ ที่แรกนะฮะนี่เป็นทางเข้าเลยนะฮะก็คือจุดกางเต็นท์บ้านสวนงามสระบุรีนะฮะ ก็เป็นจุดกางเต็นท์ที่เอ่อ เงียบมากนะฮะตอนที่ผมไปนี่ก็จะเนี่ยเป็นลักษณะแบบนี้เลยพื้นที่แบบว่าเอ่อ เขาเรียกหญ้าเรียบเลยนะฮะ แล้วก็มีบริเวณกางเต็นท์เยอะอยู่นะฮะแต่ว่าเขาก็จำกัดจำนวนเต็นท์นะฮะ อ่าเบื้องต้นเลยก็คือค่ากางเต็นท์เนี่ยอยู่ที่สองร้อยบาทนั่นเองนะฮะ คือจริงๆแล้วที่เนี่ยจะเป็นบ้านพักนะฮะแล้วก็มาเปิดให้เป็นจุดกางเต็นท์เนี่ยบริเวณเนี้ยจะเป็นบริเวณที่ถ้ามีบ้านพักเนี่ยเขาจะให้คนที่ เป็นเจ้าของบ้านพักพักมากางก่อนนะ นะสำหรับเราก็จะไปกางด้านนอกเมื่อสักครู่นี้นั่นเองนะฮะแล้วก็มีลำธารนะฮะซึ่งถือว่าโอเคมากนะฮะแล้วก็เนี่ย นะ คือก็น้ำใสอยู่นะฮะแต่วันที่ผมไปเนี่ยก็จะเป็นเขาเรียกฝนตกด้วยมันออกเขียวๆนิดๆนะฮะ นี่เลยที่นี่ก็ค่อนข้างเงียบสงบนะฮะแล้วก็ หลังจากที่ได้แชร์ไปแล้วก็ ก็ยังเงียบสงบอยู่นะฮะจนถึงณวันนี้นะฮะก็ถือว่าดีมากๆนะฮะ นี่นะฮะนี่เป็นบริเวณกลางเต็นท์นะฮะแล้วก็มานั่งเล่นได้นะฮะมีห้องน้ำด้านนอกนะฮะ ก็ถือว่าโอเคเลยนะครับ จำกัดอยู่ที่ประมาณยี่สิบเต็นท์มั้งเอออะไรประมาณนี้ก็ลองมาดูนะฮะแล้วก็มีบ้านพักผมว่าน่าจะเหมาะกับ เวลาคนมาเป็นครอบครัวอ่ะด้านขวานี่จะเป็นห้องน้ำเห็นไหมฮะเออ อันนี้ก็จะเป็นสำหรับเช่านะฮะ บรรยากาศก็ดีแล้วก็ใกล้กรุงเทพนะฮะสระบุรีแค่นี้เองนะฮะ สำหรับบ้านสวนงามนะครับ ต่อมาเลยนะฮะก็ใกล้กรุงเทพอีกเช่นกันนะฮะเป็นจุดกางเต็นท์ที่อยู่นครนายกนั่นเองนะฮะชื่อจุดกางเต็นท์มีนามินิมาร์ทนั่นเองนะฮะผมว่าก่อนหน้านี้เขาคงจะ เอ่อเป็นมินิมาร์ทมาก่อนนะฮะแล้วก็เพิ่งเปิดให้พื้นที่มากางเต็นท์นะฮะอันนี้ก็บริเวณติดน้ำเหมือนกันนะฮะ ซึ่งบริเวณตรงนี้เป็นส่วนตัวมากๆนะอ่าแต่ไม่มีไฟบริเวณนี้ไม่มีไฟนะสำหรับคนที่จะเอารถเข้ามาก็ได้นะฮะอันนี้เป็นบริเวณสุดทางของของพื้นที่แล้ว นะครับ นี่นะฮะอยู่ใกล้ๆกับน้ำเลยนะฮะ อันนี้เป็นส่วนปลายแล้วนะครับก็มานั่งเล่นส่วนนี้ได้นะฮะ ถือว่าโอเคมากๆนี่ นะครับเดี๋ยวจะให้ดูส่วนด้านบนนะฮะค่ากางเต็นท์เนี่ยอยู่ที่คนละหนึ่งร้อยบาทนะฮะก็จำกัดจำนวนเต็นท์ด้วยนะฮะแต่ยังไม่บอกเขาไม่ได้บอกนะว่าจำกัดเท่าไหร่นะฮะแต่ว่าเห็นเหมือนประมาณสามสิบเต็นท์มั้ง ก็ถือว่าเงียบมากนะฮะ บริเวณนี้จะเป็นบริเวณด้านหน้านะถ้าอยากจะเล่นน้ำแล้วก็เรียกลอยตัวไปไอ้ปะเกียเป็นด้านหลังนั่นเองนะฮะ ก็อ่าลอยไปแล้วไปขึ้นตรงนั้นแต่ว่า พอเดินขึ้นมาก็เดินไกลนิดนึงนะ เพราะว่าพื้นที่เขากว้างเนี่ยฮะเป็นพื้นที่แบบนี้นะฮะเราก็สามารถกางเต็นท์บริเวณนี้ก็ได้นะฮะหรือจะไปบริเวณด้านนอกก็ได้นะฮะ ซึ่งถือว่าโอเคแล้วก็พวกสัญญาณโทรศัพท์อะไรดีมากนะฮะห้องน้ำก็เยอะนะฮะเพราะจริงๆผมว่าช่วงแรกเขาเปิดไว้สำหรับคนที่มาเล่นน้ำอะไรเงี้ย นะแต่ว่าตอนนี้ก็กลายเป็นจุดกางเต็นท์ไปเรียบร้อยแล้วนะฮะ ซึ่งถือว่าโอเคนะอันนี้ก็บริเวณในร่มนะเออสำหรับคนที่แบบมีไฟไม่เป็นทางการอ่านี่ดูห้องน้ำนะห้องน้ำเยอะเลยนะฮะแล้วก็ดีด้วยนะฮะ ไฟเนี่ยจะมาพ่วงตรงนี้นะฮะ โอเค ต่อมานะฮะก็คือไปที่สวนผึ้งราชบุรีบ้างนะฮะอันนี้ก็คือจุดกางเต็นท์เดอะทรีนะฮะซึ่งที่เนี่ยผมชอบมากๆเลยตรงที่ว่า เอ่อ ใกล้เมืองนะฮะเนี่ยไป เดินไปร้านสะดวกซื้อได้ประมาณสิบนาทีก็ถึงแล้วถ้าขับรถไปนะนะแต่ถ้าคุณเคยเนี่ยห้านาทีก็ถึงแล้ว นะครับแล้วก็สัญญาณโทรศัพท์อะไรใช้ได้หมดเลยนะฮะนี่แล้วบริเวณริมน้ำนี่ก็กว้างน้ำใสนะครับสามารถเล่นน้ำได้ด้วยอะไรอย่างนี้นะฮะ ที่ผ่านมานี่คือทำอาหารอะไรได้หมดนะอันนี้คือเขาเรียก พื้นฐาน <laughs> ผมไม่พูดถึงนะผมก็พูดถึงอะไรที่มันเด่นๆนะฮะแต่ทีก็จำกัดจำนวนเต็นท์นะฮะไม่สามารถ walk in ได้นะต้องโทรไปก่อนนะจริงๆทุกอันนะต้องโทรไปก่อนหมดเลยนะเออแล้วก็เนี่ยนะครับแต่ที่นี่ไม่มีไฟพ่วงให้นะเออ ก็เขาอยากให้เราสัมผัสกับธรรมชาติมากๆนะแต่ว่าไปไปชาร์จไฟอะไรอย่างเงี้ยไปขอชาร์จไฟได้นะฮะ นี่เนี่ยก็สามารถกางได้ทั้งวันเลยนะครับเพราะว่า ต้นไม้มันใหญ่มากนะก็เลยชื่อว่าเดอะทรีนั่นเองนะฮะใหญ่ขนาดนี้เลยสามารถกางได้ไม่ต้องกลัวร้อนนะครับสำหรับบางทีเรากางข้ามวันอะไรเงี้ย นะก็อยู่ได้ไม่ต้องกางไฟชีตไม่ต้องการท้าเทิร์ดอะไรอย่างนี้นะ สบายๆแล้วก็สามารถลงเล่นน้ำได้เลยแล้วที่นี่ก็มีบริเวณส่วนตัวด้วยนะเออเป็นส่วนตัวแบบถ้าคุณมาเป็นกลุ่มสิบคนอะไรเงี้ยเขาก็จะมีพื้นที่ให้อีกนะฮะ โอเคค่ากางเต็นท์ก็อยู่ที่สองร้อยบาทต่อคนนะครับ อ่า นี่ครับบริเวณน้ำก็ใสกว้างนะครับเล่นได้ทั้งวันนี่ผมว่าโอเคมากๆ แต่ข้อดีมากๆเลยคืออยู่ใกล้เมืองอ่ะ <laughs> คุณสามารถไปซื้อนู่นนี่นั่นได้ง่ายๆเลยนะฮะ โอเค ต่อมานะฮะอ่าเป็นจุดกางเต็นท์นะฮะแก่งกระจานนะฮะเพชรบุรีนั่นเองนะครับ เอ่อบริเวณนี้นี่คือต้องบอกอย่างนี้ก่อนคือค่ากางเต็นท์มันจะงงๆนิดนึงนะฮะคือค่ากางเต็นท์เนี่ยถ้าเรากางที่พื้นเนี่ยจะอยู่ที่ห้า ห้าสิบบาทต่อคนนะฮะแต่ถ้าเรากางบนแคร่เนี่ยกางบนแคร่เนี่ยเขาจะคิดสองร้อยบาทนะฮะแล้วก็ คือค่าแคร่เนี่ยสองร้อยก่อนแล้วก็ จำนวนคนเท่าไหร่ก็เนี่ยบวกไปห้าสิบบาทต่อคนนั่นเองนะฮะ นี่เลยง่ายๆถ้ามาคนเดียวก็คือสองร้อยห้าสิบ <laughs> นะครับเขาจะมีไฟให้แล้วก็มีพัดลมให้ด้วยอ่าเนี่ยเป็นข้อดีเลยนะฮะ อันนี้ก็อยู่ใกล้ๆกับ เอ่อ ทางเข้าเขื่อนแก่งกระจานเลยนะ ซึ่งไปสะดวกมากนะครับ ที่นี่คือเนี่ยเขาก็จำกัดอยู่ที่ประมาณ เนี่ยห้าสิบคนนะฮะ แต่ว่า เอ่อ ต้องบอกนิดนึงก่อน ถ้าสมมุติว่าเราจังหวะไปแล้วแบบเจอคนเหมือนเหมาอ่ะ กึ่งกึ่งเหมาอะไรเงี้ย มันอาจจะเสียงดังนิดนึงนะ อ่า แต่ถ้าสมมุติว่า เอ่อ ไม่ได้เจอจังหวะคนเหมาอะไรเงี้ย ก็ถือว่าค่อนข้างเงียบสงบเลยนะ คือต่างคนต่างมากางเต็นท์อะไรอย่างเงี้ย นะครับ แล้วก็เนี่ยบริเวณน้ำนี่น่าเล่นมากนะ โดยเฉพาะต้นไม้ต้นเนี้ย ผมว่ามันดูแบบ มีเอกลักษณ์แล้วก็ดูแบบตื่นตาตื่นใจเวลาไปเล่นน้ำนะฮะ แล้วก็ถ่ายรูปอย่างเงี้ย เราไปนั่งตรงขอนไม้ที่มันโค้งไปก็ได้อะไรเงี้ย มันก็ดูแบบใกล้กับธรรมชาติใกล้กับน้ำอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ เห็นไหมตรงเนี้ยนะไปนั่งเล่นแล้วก็มีเป็นเหมือนแพพลาสติก <laughs> เดินเล่นมาที่ขอนไม้นะฮะ นั่งกันชิวๆทั้งวันนะฮะ สามารถตกปลาได้นะ แต่ว่า ก็จะมีบริเวณให้ตกไปอยู่ริมๆนู้นนะฮะ นี่นั่นเองนะครับ อันนี้ก้านใจนะฮะ River Camp นั่นเองนะฮะ สั่งอาหารได้นะครับ อยู่ใกล้ๆกับร้านอาหารด้วยนะฮะ แล้วก็ทำอาหารได้เหมือนปกติ นั่นเองนะฮะ สำหรับเพชรบุรีนั่นเองครับ ที่นี่ผมว่าโอเคเลยล่ะ นะครับ อ่ะ ต่อมานะฮะ ต่อมาก็คือ อ่า มาที่จังหวัดกาญจนบุรีนะฮะ จุดกางเต็นท์อิงน้ำนะฮะ กาญจนบุรีนั่นเองนะฮะ ก็เป็นจุดกางเต็นท์ที่ เอ่อ ใกล้เมืองอีกเช่นกันนะ แต่ว่าก็ประมาณ ยี่สิบ โลนะ ไม่ใกล้เหมือนอันก่อนหน้านี้นะฮะ แต่ว่าขับรถมาแป๊บเดียวนะฮะ ก็ค่ากางเต็นท์นะฮะ อยู่ที่ หนึ่งร้อย บาทต่อคนนะครับ แล้วก็ใกล้เมืองที่บอกนะฮะ แล้วก็ตกปลาได้นะครับ คือบริเวณนี้ถือว่าเงียบ confirm มาจากเจ้าของเลย เขาบอกว่าก็เคยมี ถ้าคนเสียงดังเขาไล่ <laughs> เขาไล่เลยนะ เออ อะไรอย่างเงี้ย ก็ ใครที่ต้องการความเงียบสงบนะฮะ ไม่วุ่นวายมากอะไรเงี้ยนะ ก็ แนะนำที่นี่อีกที่หนึ่งนะฮะ อิงน้ำนะฮะ การกาญจนบุรีนั่นเองนะครับ เนี่ยแล้วก็จะมีบริเวณเนี่ยสามารถตกปลาได้นี่ สมมติคนเอาเอาเรือใช่ไหมเอาเรือคายักมาไปพาย อันนี้ด้านบนนะฮะ อันนี้จะเป็นด้านบนเขาก็จะทำเป็นเพิงๆแบบเนี้ย ซึ่งก็ถือว่าโอเคนะฮะ ถ้าช่วงแบบอาจจะเต็นท์เยอะนิดนึงอะไรเงี้ยเขาก็จะสามารถมากางบนนี้ได้นะครับ นี่ก็เป็นห้องน้ำนะฮะ ซึ่งตอนนี้เขากำลังจะขยายพื้นที่อีกนะฮะ ไม่แน่ใจว่าเขาจะเอ่อเคลียร์เป็นเป็นเหมือนร้านกาแฟอะไรอย่างนี้ด้วยนะฮะ อันนี้ก็เป็นบริเวณด้านกลางๆละ อ่า เมื่อกี้ด้านล่างนะ นี่เป็นตอนด้านกลางนะ ก็สามารถที่จะกางเต็นท์ได้นะฮะ มีจุดที่มันเป็นร่มๆอะไรเงี้ย ซึ่งก็สบายไป นะฮะ สำหรับจุดกางเต็นท์อิงน้ำกาญจนบุรีแค่นี้นี่เองนั่นเองนะฮะ เป็นจุดกางเต็นท์ใหม่ด้วยที่นี่ อ่า เพิ่งเปิดนะฮะ มีรั้วนะ เข้าออกเป็นเวลานะฮะ สำหรับที่นี่ครับผม ก็ประมาณนี้นะครับ ห้า จุดกางเต็นท์เงียบสงบเป็นส่วนตัวคนน้อยใกล้กรุงเทพครับ สวัสดีครับ ขอบคุณมากนะฮะ เดี๋ยวมีที่ไหนอะไรยังไงเพิ่มเติม เดี๋ยวก็จะมาแชร์ให้ชมกันเรื่อยๆนะครับ ก็ประมาณนี้ครับ สวัสดีครับ